สวัสดีครับชาวราศีพิจิก ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชานะดูดวงบาย Boopaya วันนี้จะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีพิจิก หรือชาวราศีพิจิก สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้ เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเอง จะดูดวงให้กับชาวพิจิกลัคนาพิจิกนะครับในช่วงของครึ่งหลังของเดือนมกราคม 2565 นี้เป็นในเรื่องของการเงินการงานโชคลาภนะครับ เดี๋ยวเรามาดูไพ่ว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรกันนะครับไพ่ถูกเปิดเอาไว้หมดแล้วเนาะก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับใครที่ต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัว สามารถแอด Line ดีมาได้ที่ user boopaya59 นะครับเขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะ ทีนี้เรามาดูกันนะครับในช่วงครึ่งหลังของเดือนมกรานี้จะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรสำหรับชาวพิจิกไพ่ใบแรกของคุณได้ The Magician นะครับ ไพ่ The Magician นี้หมายถึงไพ่ของการเปลี่ยนแปลงไพ่ของการแก้ไขปัญหาและไพ่ของการ ที่คุณสามารถที่จะปลดล็อกพันธนาการกับทุกสิ่งทุกอย่างได้ประสบความสำเร็จเนื่องจากอิทธิพลของไพ่ The Magician คือไพ่ของสติปัญญาความคิดไหวพริบปฏิภาณการแก้ไขปัญหาที่ดีที่ถูกต้องและสามารถที่จะกู้สถานการณ์นั้นกลับมามีแนวโน้มทิศทางที่ดีได้เช่นกัน อิทธิพลของไพ่ The Magician หมายถึงไพ่ของการเริ่มต้นและไพ่ของการเขาเรียกว่าการเปลี่ยนแปลงได้ด้วยเช่นกันนะครับดังนั้นเนี่ยตัวตนของตัวคุณเองควรจะมีการติดอาวุธเพิ่มเติมมากขึ้นในการเรียนรู้การศึกษาเพิ่มเติมในสิ่งที่ไม่รู้ก็จะมีแนวโน้มทิศทางที่ดีมากขึ้นและก็เปลี่ยนแปลงอะไรบางสิ่งบางอย่างด้วยแล้วอาจจะทำให้มีโอกาสในทิศทางที่ดีกับในเรื่องของการคิดการตัดสินใจใน mindset ของเราเองก็เป็นไปได้เช่นกันนะครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของการงานของตัวคุณบ้างนะครับอิทธิพลการงานของคุณเนี่ยอาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงกับในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกของตัวเราเองมีอิทธิพลของไพ่ไนท์ถือดาบเกิดขึ้นเราอาจจะมีปัญหามีความทุกข์ใจนะครับแล้วก็มีการต่อสู้การดิ้นรนกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นอาจจะมีปัญหากับบุคคลอื่นรอบข้างบ้างกับในเรื่องของการมีปากมีเสียงมีการทะเลาะกันบ้างนะครับมี Page of Swords ด้วยความหงุดหงิดใจความไม่ได้ดั่งใจระมัดระวังในเรื่องของบริวารและคนรอบข้างของคุณอาจจะนำพาความเดือดร้อนมาสู่ตัวเราหรือมีปากเสียงมีการทะเลาะกับตัวเราเป็นต้นแต่ว่าในสายงานของคุณนะครับก็อาจจะมีแนวโน้มทิศทางที่จะมีคนคอยช่วยเหลือแล้วก็ผลักดันให้กับตัวคุณนั้น มีความสำเร็จที่ดีอิทธิพลของไพ่ Page of Swords และ Page of Cups เนี่ยมาพร้อมกันแปลว่าจะมีบริวารบางคนที่ดีกับคุณแต่บางคนก็ค่อนข้างที่จะแบบไม่ให้ความเคารพกับเราหรืออาจจะค่อนข้างต่อต้านกับเราบ้างหรืออาจจะเป็นการซุกซิบนินทากับเราก็ได้แต่มันเป็นปัญหาที่ไม่ได้ใหญ่โตหรอกนะครับประมาณนี้แต่คนที่จะเป็นปัญหากับตัวคุณ มากกว่านั้นหน่อยหนึ่งก็คือเป็นเพื่อนร่วมงานนั่นเองนะครับไนท์ถือดาบเนาะก็อาจจะต้องระมัดระวังกับอารมณ์ความรู้สึกสิ่งต่างๆเหล่านี้แต่โดยภาพรวมแล้วคุณสามารถรับมือและเอาอยู่นะครับก็ไม่ต้องไปสนใจมากเกินไปอะไรที่มันเป็นปัญหามันเป็นอุปสรรคมันย่อมมีอยู่แล้วนะครับในองค์กรถ้าคุณทำงานประจำแต่ถ้าเกิดคุณทำงานในลักษณะของการค้าการลงทุนมันก็จะเป็นลักษณะของการต้องระมัดระวังในเรื่องของลูกน้องนะครับที่อาจจะหัวแข็งต่อต้านหรือบางอย่างลูกน้องอาจจะสร้างภาระให้กับตัวเราแล้วเราต้องกลับไปแก้ไขปัญหาให้กับเขาก็ได้นะครับประมาณนี้ทั้งคนทำงานประจำแล้วก็คนที่ทำงานธุรกิจประมาณนี้นะครับก็อาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงเนาะ แต่มันก็มีข่าวดีตรงที่ว่าก็มีบริวารที่ดีคอยช่วยเหลือเราเข้าขากับเราก็มีนะครับที่เขาต่อต้านกับเราที่ต้องไปแก้ไขให้กับเขาก็มีนะครับดังนั้นก็แบ่งรับแบ่งสู้ให้ดีเนาะอย่างน้อยก็มีคนช่วยเหลือเราจาก Page of Cup ก็คือบริวารดีๆที่คอยช่วยเหลือและ support เราแล้วก็เป็นคนที่แบบสร้างในลักษณะของสิ่งต่างๆที่เป็นกำลังใจให้กับตัวเรานะครับในการต่อสู้การดิ้นรนกับการงานครั้งนี้แต่ใครที่ดื้อรั้นนะครับอะไรประมาณนี้ก็ไม่ต้องไปใส่ใจกับเขาก็พยายามทำทุกอย่างให้มันดีเพราะว่าตอนนี้คุณก็สามารถแก้ไขปัญหาได้นะครับก็อย่าเอาอารมณ์ ไปสู้หรือไปแลกกับเขาเพราะปัญหาต่างๆของคุณเนี่ยมันสามารถแก้ไขนะครับแล้วก็หลุดพ้นจากไพ่ Judgment ตรงนี้ได้เหมือนกันไพ่ Judgment เนี่ยเป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงสถานการณ์ที่ตัวคุณเองจะหลุดพ้นจากปัญหาหรือแก้ไขปัญหาได้ประสบความสำเร็จถ้าเกิดคุณมีปัญหานะครับแบบบริวารสร้างปัญหาให้คุณเนี่ยนะหรือเพื่อนร่วมงานกดดันกับเราเนี่ยเราจะมีในลักษณะของการที่สามารถเปลี่ยนแปลงแล้วก็สามารถแก้ไขแล้วก็สามารถที่จะเหมือนแบบคลี่คลายสถานการณ์ตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับเนาะ แล้วก็ถ้าเกิดใครที่มีปัญหาในลักษณะของการมี คนที่ทำอะไรที่ไม่ชัดเจนกับเรานะครับหรือเราอาจจะไว้ใจบริวารบางคนแล้วเขาอาจจะแบบแทงข้างหลังเรานะครับหรือไว้ใจในเรื่องของเพื่อนร่วมงานแต่เขาแทงข้างหลังเราก็คือ2คนนี้นะครับที่แทงข้างหลังหรือทำอะไรที่ไม่ชัดเจนกับเราเนี่ยเราต้องระมัดระวังพยายามสอดส่องดูแลแต่อย่าระแวงจนเกินไปแต่ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่า เขาจะแพ้ภัยตัวเองไปเพราะว่าไพ่Seven of Swords เนี่ยกับไพ่ Judgment เนี่ยแปลว่าเขาจะแพ้ภัยตัวเองไปนะครับเพราะว่า Judgment หมายถึงเวรกรรมเขาจะได้รับบทเรียนได้รับสิ่งต่างๆที่เขาทำเอาไว้มันจะเหมือนดาบนั้นคืนสนองแหละ นะครับเขาต่อต้านกับเราแค่ไหนเขาจะได้รับผลกรรมสิ่งต่างๆเหล่านั้นกลับไปส่วนตัวเรากลับเป็นการแก้ไขปัญหาที่ดีนะครับประมาณนี้เลยถือว่าเรายังสามารถมีแนวโน้มทิศทางที่ดีมากกับการคิดการตัดสินใจที่ถูกต้องอย่าเอาอารมณ์ของเราไปเป็น เครื่องมือของเขานะครับเพราะว่าเขาอาจจะปั่นป่วนให้เรามีอารมณ์ความรู้สึกต่างๆที่มันไม่โอเคเนาะ ส่วนใครทำการค้าการลงทุนน่ะเราต้องมีกลยุทธ์นะครับกับการรับมือเพราะว่าการแข่งขันการค้าการลงทุนค่อนข้างดุเดือดนะครับแล้วก็มี7ดาบเนี่ยแปลว่าเราต้องรู้เขารู้เราเพราะว่าถ้าเกิดเรา แบบทำอะไรรูปแบบเดิมๆโดยที่เราไม่แสวงหาในสิ่งอื่นที่ดีกว่าหรือเราไม่ได้เรียนรู้ไม่ได้ปรับทิศทางของการลงทุนเราอาจจะต้องกลับมาเรียนรู้และพัฒนาในศักยภาพของตัวเองให้มากขึ้นต้องรู้จักการเปลี่ยนแปลงปรับรูปแบบนะครับกับการค้าการลงทุนเพราะไม่งั้นเราอาจจะล้าหลังและไม่ทันคนอื่นเขาทำให้เขาอาจจะกอบโกยผลประโยชน์ของเราที่เราควรจะได้แย่งฐานลูกค้าของเราไปก็ได้เช่นกันดังนั้นเราควรจะต้องพลิกแพลงสถานการณ์และแก้ไขปัญหาในจุดบกพร่องที่มันเป็นปัญหาแล้วคุณจะได้รับโอกาสสิ่งดีๆตรงนี้กลับมาเพราะไพ่ Judgment ตรงเนี้ยมันแปลว่าเราจะต้องใช้ลักษณะของแผนการ การคิดการตรึกตรองการแก้ไขปัญหาหรือเราอาจจะต้องมองหาพันธมิตรหุ้นส่วนจิตใต้สำนึกของคุณคือ2ถ้วยนะครับจะมีกัลยาณมิตรบางคนที่มาคอยช่วยเหลือเรานะครับอาจจะเป็นเพื่อนสนิทเราก็ได้หรือเป็น หุ้นส่วนของเราก็ได้ที่เป็นคนที่ดีบางคนหุ้นส่วนเราอาจจะมีคนทำอะไรที่ไม่ชัดเจนกับเราเราอาจจะต้องจบและเลิกลากับพันธมิตรคนเก่าไปก็ได้แล้วคุณจะได้พันธมิตรคนใหม่ที่ดีกว่าเข้ามาก็ได้เพราะว่า Ten of Swords เนี่ยแปลว่าคุณอาจจะอยากจบในลักษณะของการมีพันธมิตรคนนี้นะครับหรือเป็นหุ้นส่วนคนนี้ก็ได้เพราะหุ้นส่วนคนนี้เขาทำอะไรที่ไม่ชัดเจนกับเราหรือเขาอาจจะกอบโกยผลประโยชน์จากเราแล้วเขาก็ แบบจากเราไปนะครับประมาณนี้หรือบางทีแล้วเขาอาจจะแบบไม่ซื่อกับเราก็ได้เช่นกันอันนี้ก็ต้องระมัดระวังสอดส่องดูแลตรงนี้นิดหนึ่งนะครับแต่คุณจะได้พันธมิตรคนใหม่ที่ดีกว่านะครับจากไพ่ Two of Cup Two of Cup คือเป็นการแบบได้พันธมิตรที่จริงใจต่อกันและกันหรือเป็นคนที่เหมือนกับมีแนวคิดความคิดในทางเดียวกันนั่นเองนะครับทำให้คุณสามารถที่จะต่อยอดพัฒนากับในลักษณะของสิ่งต่างๆที่ดีแล้วก็แก้ไขสถานการณ์ที่มันเป็นอยู่ในสถานการณ์ที่มันอาจจะติดลบนะครับหรือมีปัญหาตรงนี้จาก Four of Pentacles ก็ได้ที่เขาอาจจะสร้างความเจ็บปวดไว้ให้เราหรือบางทีเราอาจจะต้องชดใช้ในบางสิ่งบางอย่างแทนเขาเพราะเขามาหลอกมาโกงเราเพราะว่าไพ่ Seven of Swords เนี่ยระมัดระวังนะครับสำหรับชาวพิจิกบางคนอาจจะมีปัญหาที่ต้องไปชดใช้หนี้สินนะครับให้กับคนอื่นทั้งที่มันเป็น สิ่งที่เราไม่ได้เป็นคนทำแต่เราต้องมาชดใช้ประมาณนี้ก็ได้เช่นกันนะครับระมัดระวังนะอย่าเซ็นกู้เซ็นค้ำหรือลงทุนร่วมกับบุคคลอื่นต้องตรวจสอบงบการเงินกำไรขาดทุนให้ดีนะครับประมาณนี้แล้วคุณจะสามารถที่จะควบคุมสถานการณ์ทุกสิ่งทุกอย่างได้ประสบความสำเร็จมากขึ้น อิทธิพลของไพ่นะครับยังบ่งบอกว่าในช่วงของเดือนนี้คุณมีโอกาสเดินทางบ่อยขึ้นหรือมีโอกาสของการติดต่อการสื่อสารกับชาวต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศหรือบางคนอาจจะมีเกณฑ์ของการปรับเปลี่ยนการโยกย้ายที่อยู่อาศัยหรือการปรับเปลี่ยนการโยกย้ายในการงานก็ได้เช่นกันมีทั้งที่อยู่อาศัยหรือการงานแล้วแต่บุคคลนะครับยังมีโอกาสของการเปลี่ยนแปลงตรงนี้เกิดขึ้นได้เหมือนกันเนาะ แต่ไม่เป็นไรก็การโยกย้ายไปมันก็โอเคพัฒนาและเริ่มต้นใหม่ที่ดีกว่าก็ได้เช่นกันนะครับ อิทธิพลของการงานยังมีอีกนิดนึงคือได้ไพ่3เหรียญนะครับ3เหรียญหมายถึงการเงินก็จริงแต่ถ้าเกิดใน part ของธุรกิจหรือการลงทุนนะครับหรือในงานประจำยังแปลว่าคุณยังมีโอกาสได้รับความเมตตาจาก คนในที่ทำงานนะครับหรือถ้าเกิดคุณแบบเป็นคนเช่นเป็นนายหน้าการขายประกันสิ่งต่างๆเนี้ยบางทีแล้วอาจจะแบบวิ่งไปขอความช่วยเหลือไปขายให้ใครก็อาจจะได้ยอดได้อะไรเพิ่มเติมแบบนี้ก็เป็นไปได้นะครับหรือใครที่มีฝีมือในการเป็นช่างนะครับทำงานต่างๆก็อาจจะมีคนมาว่าจ้างเรานะครับประมาณนี้มากขึ้นหรือใครไปดิวกับใครก็จะประสบความสำเร็จมากขึ้นได้รับการตอบแทนยอมรับมากขึ้นหรือการค้าการลงทุนก็จะมีลูกค้าประจำหรือมีคนมาอุดหนุนกับเรามียอดขายที่เติบโตแล้วก็พัฒนามากขึ้นด้วยเช่นกันนั่นเองนะครับ ถึงแม้บางทีคุณอาจจะติดขัดหรือสะดุดไปในบางครั้งจากไพ่4เหรียญนะครับคุณอาจจะไม่กล้าลงทุนเพิ่มเติมก็ได้เช่นกันเพราะว่าสถานการณ์อาจจะยังดูไม่ค่อยปลอดภัยสำหรับบางคนก็ได้เนาะ ก็อาจจะแบบดูไปอีกสักนิดหนึ่งนะครับถ้าเกิดมันมีในลักษณะของการที่มีคนแบบมาอุดหนุนเพิ่มเติมอย่างที่บอกไปหรือมีคนมาดิวกับเรามากขึ้นมีคนมาว่าจ้างกับเรามากขึ้นค่อยลงทุนเพิ่มก็ยังไม่สายนะครับก็ตอนแรกก็เก็บไปก่อนอย่าเพิ่งไปลงทุนเพิ่มเพราะสถานการณ์อาจจะยังดูไม่ค่อยน่าไว้วางใจในสถานการณ์ตรงนี้ก็ได้นะครับก็อาจจะต้องใช้เวลากับการเปลี่ยนแปลงแล้วอาจจะมีผลลัพธ์ที่ดีแล้วก็มีผลตอบแทนกลับมาอีกครั้งหนึ่งก็สามารถทำให้การเงินของคุณนั้นหมุนได้ดีมากขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของโชคลาภสำหรับชาวราศีพิจิกกันบ้างนะครับขอโชคลาภให้กับชาวพิจิกและคณะพิจิกว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรกันบ้างนะครับ ไพ่ใบแรกนะครับ Justice ไพ่ The Chariot มาตรงกันเลย ไพ่ King ถือถ้วยนะครับโอเคครับคุณมีโอกาสที่จะมีแนวโน้มทิศทางของการได้รับโชคลาภเนี่ยคือสมมติคุณทำงานใช่ไหมครับถ้าเป็นชาวต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศเนี่ยจะดีกับคุณมากเป็นพิเศษโดยเฉพาะคนเพศชายนะครับที่จะคอยช่วยเหลือและก็สนับสนุนให้กับตัวคุณมีผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีที่มีณเมตตาที่จะคอย back up ให้กับตัวคุณหรืออาจจะเป็นพันธมิตรคนนี้ก็ได้ที่มาคอยช่วยเหลือกู้สถานการณ์ให้กับตัวคุณนะครับโดยเฉพาะชาวต่างชาตินะจะประสบความสำเร็จใครที่ดีลกับต่างชาติจะได้รับผลตอบแทนได้รับผล return กลับมาที่ดีนะครับมีกำไรมากขึ้นหรือการค้าการลงทุนนั้นจะเป็นแนวโน้มทิศทางที่บวกมากขึ้นส่วนใครที่ มีการเปลี่ยนงานไม่ใช่เปลี่ยนงานการโยกย้ายการงานก็จะได้รับการสนับสนุนมีคนที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีนะครับโดยเฉพาะเพศชายนี่แหละจะให้การสนับสนุนที่ดีกับตัวคุณมากขึ้นด้วยเช่นกันนะครับแล้วก็ถ้าเกิดเราได้รับความอายุติธรรมจากไพ่ Seven of Swords เนี่ยนะครับจากใครที่ทำอะไรที่ไม่ชัดเจนกับเราเนี่ยเราอาจจะได้รับการพิพากษานะครับเป็นโชคลาภตรงที่ว่าจะมีคนมาช่วยเราอาจจะเป็นผู้ชายคนนี้ก็ได้นะครับกรกฎพิจิกมีนนะครับที่เขาจะมาช่วยเราในการกู้สถานการณ์กลับคืนมาหรือกอบกู้สถานการณ์ทุกสิ่งทุกอย่างให้กลับมาดีเหมือนเดิมได้จากไพ่ Justice นั่นเองนะครับ โชคลาภของคุณจะมาจากการเดินทางและก็โชคลาภมาจากผู้หลักผู้ใหญ่ที่อาจจะเป็นผิวขาวอวบนิดนึงนะครับเพศชายนะครับจะมีโอกาสที่จะให้โชคให้ลาภกับตัวคุณก็ได้เช่นกันนะครับดังนั้นก็มีโอกาสในทิศทางที่ค่อนข้างโอเคดีอยู่พอสมควรแต่นะครับอย่าลงทุนมากจนเกินไปไม่ว่าจะเป็นในลักษณะของสินทรัพย์ในเรื่องของรูปแบบความเสี่ยงของคริปโตกองทุนหรือว่าหุ้นต้องพยายามแบบบริหารจัดการนิดนึงเพราะว่าตอนนี้ Justice คืออาจจะมีผลตอบแทนที่ได้กำไรเพียงแค่ครึ่งเดียวก็ได้เช่นกันนะครับลองตัดสินใจแบบครึ่งครึ่งดูอย่าตัดสินใจแบบ all in ทั้งหมดนะครับลองดูสถานการณ์ไปก่อนอาจจะมีผลตอบรับที่ดีเกิดขึ้นได้เพราะมีไพ่ราชาถือถ้วยแปลว่าจะมีสิ่งที่ดีตอบแทนกลับมาได้พอสมควรอาจจะมีผลตอบแทนที่เป็น return กลับมาได้ส่วนใครที่ลงทุนในลาภลอยนะครับอาจจะมีคนที่ให้โชคให้ลาภกับคุณคือ ผู้หลักผู้ใหญ่เพศชายก็ได้เช่นกันนะครับที่อาจจะให้โชคให้ลาภกับตัวคุณก็เป็นไปได้เช่นกันนะครับ สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ